สวัสดีค่ะ เมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ เรามีหัวปลีค่ะ หัวปลี เราจะทำยำหัวปลีวันนี้ค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีหัวปลีเป็นนางเอกนะคะ น้ำ น้ำตาลโตนดค่ะ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา ซึ่งน้ำพริกเผามันมีหลายรูปแบบ บางทีเราก็ตำเองค่ะ เอาเครื่องทุกอย่าง พวกพริกกระเทียมหอมอะไรไปเผาแล้วก็มาตำใส่กะปิเล็กน้อย แต่อันนี้เราเป็นน้ำพริกเผาที่ ใช้ทาขนมปังหรือใช้ทำต้มยำที่หวานน้อยค่ะ นะ อันนี้นะ มีน้ำปลา ซึ่งเราจะใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้ อันนี้น้ำปลา หอมแดง พริกจินดาเขียวแดง มะม่วงค่ะ มะม่วง มะม่วงเปรี้ยว บ้านเราเป็นมะม่วงแก้วค่ะ มะม่วงแก้วลืมรังต้นที่บ้าน นะ อันนี้ก็เป็น ผักชีฝรั่ง เราจะใส่ใบมะกรูดด้วยของเรานะ หัวหอมแดง หัวหอมแดง ตะไคร้ อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ตะไคร้ เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้ค่ะ หัวปลี นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะ ยำหัวปลีอร่อยอร่อยสูตรนี้สูตรบ้านๆง่ายๆค่ะ นะคะ ส่วนน้ำมะขามเปียกของดิฉันนี่ ดิฉันเคี่ยวไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เอามาใช้ได้เลย นะ สะอาดปลอดภัย เดี๋ยวเราจะมายำกันนะคะ ขั้นตอนยำหัวปลีของเรานะคะ อุปกรณ์หรือเครื่องปรุงทั้งหมดก็มีหัวปลีดิฉันหั่นแล้วก็แช่น้ำไว้ นี่เพิ่งเอาขึ้นมาอาจจะ คล้ำนิดหน่อย แต่เมื่อกี้นี้แช่ใส่น้ำส้มสายชูมันก็จะไม่ดำมากค่ะ หมูบดค่ะ หมูบด หมูบดเอาไป รวนให้สุกทำให้สุกนะคะ พริกจินดา นี่ใบมะกรูด นะคะ นี่หัวหอมแดงซอยเรียบร้อย ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ นะคะ ตะไคร้ น้ำปลา น้ำตาลโตนด น้ำพริกเผา มะม่วง มะม่วงแก้ว แก้วลืมรังของเราซอย น้ำมะขามเปียกนะคะ เราก็จะเริ่มเริ่มต้นทำยำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอา น้ำพริกเผาเนี่ยค่ะ น้ำพริกเผาก็ประมาณ สามช้อนชา นะ เพราะว่าหัวปลีหนึ่งหัวได้เยอะค่ะ ได้เยอะนี่ค่ะ เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มอีกหน่อยนึง อันนี้เราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ น้ำมะขามเปียก จะใส่สัก ช้อนโต๊ะกว่าๆนิดนึงเพราะว่าความเปรี้ยวเดี๋ยวมันจะอยู่ใน อยู่ในมะม่วงค่ะ อยู่ในมะม่วงเราบี้ให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เราใส่น้ำปลาลงไป ก็ประมาณสองช้อนชาใส่ลงไปเดี๋ยวเราค่อยชิมค่ะ เราค่อยชิม เราค่อยชิม น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนด ใส่ไป ความหวานไม่ต้องมากค่ะเพราะว่า น้ำพริกเผาเราก็ออกหวานอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ หมูบดลงไปค่ะ ใส่หมูบด ใส่หมูบด ตะไคร้ค่ะตะไคร้ใส่ไปหมดเลยค่ะ ตะไคร้ นี่ค่ะ ตะไคร้ ตอนนี้ หอมแดงใส่ไปเลย นะคะ ใบมะกรูดใส่ไปเลยหมดเลยค่ะ แต่พริกเราใส่ไม่หมดนะคะ ใส่นิดเดียวก่อนค่ะเดี๋ยวเผ็ด คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ช่วงนี้เดี๋ยว ดิฉันขอ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ คลุกไปเรื่อยๆส่วนผักชีฝรั่งเดี๋ยวค่อยเติมค่ะ ช่วงนี้ดิฉันขอชิมก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาทำต่อ โดยการขั้นตอนใส่ หัวปลีแล้วก็ มะม่วงนะคะ ขั้นตอนต่อไปดิฉันจะใส่มะม่วงค่ะ ใส่มะม่วงไปค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่าน้ำยำของเราค่อนข้างแห้งนะคะ เคล็ดลับของดิฉันอีกนิดนึงดิฉันจะเติมกะทิ กล่องไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้เกิด ให้มันอะไรอ่ะ ให้มันฉ่ำค่ะ ให้มันฉ่ำอย่าให้แห้งเกินนะคะ รสชาติโอเคเมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวปลีเลยค่ะ หัวปลีนี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยำเลยนะคะ หัวปลีใส่หัวปลีลงไป ขยำเลยค่ะใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขยำลงไปขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ รสชาติเด็ดแน่นอนเลยค่ะ คลุกเคล้าเข้ากัน เมื่อกี้ใส่หัวกะทิลงไปนิดนึงค่ะ ไม่งั้นมันแห้งเกินไป เพราะว่าเราจะใส่ น้ำปลาเดี๋ยวก็เค็มค่ะ ดูสิคะว่าหัวปลีหัวเดียวได้เยอะมากๆเลย ความหอมของใบผักชีใบเลื่อยใส่ลงไปเลย ใส่ไปเลยขยำให้เข้ากัน ได้สองจานใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย ยำหัวปลี น้ำพริกเผาง่ายๆ เข้ากันแล้วนะคะ รสชาติก็ตามชอบค่ะแล้วแต่ท่านจะชอบรสชาติอย่างไรนะคะ ของดิฉันก็ เปรี้ยวเค็มหวานพอๆกันค่ะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง อร่อยแล้วค่ะ พอๆกัน เปรี้ยวจะนำนิดนึงดิฉันชอบ เปรี้ยวนำนิดนึง บางคนอาจจะใส่ถั่วลิสงลงไปก็ได้ค่ะ อันนี้ขั้นตอนยำตอนนี้ก็โอเคแล้ว ลงตัวเลยค่ะความเผ็ดก็เดี๋ยวจะใส่พริกไปอีกนิดนึง พอ มากไปเดี๋ยว คนบางคนกินไม่ได้ที่บ้านเราเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเมนูทานเล่นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กะทิเราไม่ต้องใส่เยอะนะใส่เพื่อที่จะให้มัน มีความชุ่มฉ่ำน้ำมีน้ำหน่อยแค่นั้นค่ะ ถ้าเราไปใส่เยอะมันเลี่ยนค่ะ ใส่นิดหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ รสชาติโอเคเลยเดี๋ยวขอชิมอีกครั้งหนึ่ง อร่อยมากๆ ได้ใบชะพลูนะ มาห่อกินก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวมาใส่จานกันนะคะ ยำหัวปลีง่ายๆทำได้เลยค่ะ จัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำหัวปลีของเรา ได้สองจานใหญ่ๆเลยค่ะ หัวปลีหัวเดียวเองค่ะ ทำตามคลิปนี้ ได้ง่ายๆเลยนะคะ อร่อยด้วยค่ะ รสชาติอันนี้ของดิฉันก็ เปรี้ยวนำนิดนึง ตามด้วยเค็มแล้วก็หวานค่ะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีมะม่วงเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่แต่หัวปลีก็โอเคแล้ว แต่ถ้าใส่มะม่วงนี่มันอร่อยลงตัวจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ยำหัวปลีอร่อยง่ายๆ นะ เป็นของทานเล่น หรือทานกับข้าวก็ได้ค่ะ มาทำทานกันนะคะ ตามคลิปง่ายๆเลย ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดทุกคนค่ะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ